ว่าโลกนี้เป็นของเด็ก เด็กคือทุกๆคน ถ้ายังจำได้ พวกเรานี่แหละคือซุปเปอร์จิ๋ว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการซุปเปอร์จิ๋วนะคะ เช้าวันเสาร์สบายๆแบบนี้ เรามีเพื่อนคนเก่งยอดนักสู้มาเยือนรายการด้วยค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับพี่ซุปทางด้านโน้นแล้วค่ะ
ขอบคุณหนูนวลมากครับและตอนนี้นะครับในช่วงซูเปอร์ไอเดียพี่ซุปก็อยู่กับแบบอย่างของคำว่าล้มแล้วลุกสู้ไม่ถอยแชมป์ล่าสุดของเราคุณฉัตรครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ซุป
คุณฉัตรเป็นแชมป์ปีล่าสุดเลยใช่ไหม
ครับปีที่ 5
ตอนเป็นแชมป์ อยู่ปไหน
ป.3
ป.3 แต่ว่าส่งผลงานเข้าประกวดตั้งแต่ชั้น
ป.1
ป.1 ส่งผลงานที่มีชื่อว่า
หุ่นยนต์กู้ระเบิด
เข้ารอบ
ซะเมื่อไหร่
ไม่เข้ารอบไม่เข้ารอบแล้วเป็นยังไงเสียใจไหม
ไม่เสียครับ
ไม่เสียใจผ่านป.1 มาทั้งปีเข้าสู่ป.2 ส่งผลงานเข้าประกวดอีก
ครับ
ผลงานมีชื่อว่า
หุ่นยนต์ชาวนา
เข้ารอบ
ซะเมื่อไหร่
ไม่เข้าป.3 ส่งผลงานเข้าประกวดใหม่ผลงานมีชื่อว่า
หุ่นยนต์ทำลายไข้หวัด
ตกรอบ
ซะเมื่อไหร่
ได้รางวัลอะไรครับ
ชนะเลิศครับ
โอ้โห ถ้วยพระราชทานด้วยได้ไปไหนนะได้ไปไหนมานะ
ญี่ปุ่นครับ
ไปญี่ปุ่นประทับใจที่สุดในญี่ปุ่นคือ
อาหารครับ
โอ้โหล้มไม่ลุกสู้ไม่ถอยจริงๆมีเพื่อนๆทางบ้านหลายคนนะครับฉัตรส่งผลงานร่วมในแต่ละปีเนี่ย 40,000 กว่าผลงานเข้ารอบ200 คนรอบชิง30 คนแบบนี้เชื่อว่ามีหลายคนที่อาจจะรู้สึกท้อแท้รู้สึกเสียใจฉัตรช่วยให้กำลังใจเพื่อนๆหน่อยเชิญครับ
เพื่อนๆครับอย่าท้อถอยนะครับยังมีโอกาสให้เราอีก นะครับถึงอยู่ป.6 แล้วก็ซ้ำชั้นได้
ไม่ใช่ฮะคือโครงการเราถึงป.6 ถ้าเกิดจบป.6 ก็ไปสมัครโครงการอื่นได้นะครับป.1
ใช่
ถึงป.6 มีโอกาสนะครับและถ้าสนใจอยากเข้าร่วมโครงการก็เชิญชมรายละเอียดได้เลยนะครับ
ครับ ครับ
ไปชวนก็ซ้ำชั้นเฉยเลย
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน โครงการ Honda Asimo Super Idea Contest ปีที่ 6 พลังฝันสร้างสรรค์อนาคตกำลังอยู่ในช่วงเปิดรับผลงานรอบ My Dreams ครับผม ใครมีไอเดียเด็ดๆ ก็อย่าเก็บเอาไว้ดูคนเดียว ส่งผลงานเข้ามาให้ Asimo ดูด้วยนะครับ